Shoe MK Center นะครับผลงานอีกหนึ่งผลงานนะครับคือรหัสสินค้ารุ่น U243 นะครับเป็นรองเท้า ผูกเชือกสไตล์แบรนด์นอกนะครับผมเป็นพื้นคิวนะครับผมลูกค้ามีจุดประสงค์ออเดอร์เป็นหนังขัดเงานะครับหนัง bust off นะครับผมตัวนี้ทำออกมาแล้วสวยมากนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มความสูงด้านในกับด้านนอกนะครับรวมกันอยู่ที่4เซนกว่านะครับข้างในนี่ลูกค้าจุดประสงค์เพิ่มนิดเดียวครับประมาณ1เซนนะครับและข้างนอกเนี่ย ประมาณ3เซนนะครับผมก็รวมแล้วโดยประมาณ4เซนกว่าๆนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจผลงาน รองเท้า เรียบผูกเชือกนะครับแล้วมีดีไซน์ ต้องการเพิ่มความสูงก็ติดต่อเข้ามายังแฟนเพจหรือว่าเบอร์โทรด้านบนนะครับหรือว่าส่งรูปเท้าของท่านนะครับที่ท่านวาดมานะครับผมส่งมาทางไลน์ส่งมาทางแฟนเพจหรือเราคุยกันใน Messenger ก็ได้นะครับผม วาดรูปเท้าให้ได้ฉากอย่างนี้นะครับวัดความยาวกี่เซนวัดความกว้างกี่เซนก็สามารถสั่งตัดรองเท้าได้แล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้าน Massimo นะครับผม พรุ่งนี้เราก็ส่งพัสดุให้ลูกค้านะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมขอบพระคุณมากครับผม